ตอนนี้เราทำช่อง YouTube กันด้วยค่ะ
เหรอเป็นช่องอะไรครับอ่ะฝากเลยอ่ะช่องอะไร
ค่ะ ช่องแม่น้องชมพู่ค่ะ
แม่ช่องแม่น้องชมพู่เปิดมานานหรือยัง
ค่ะ กี่วัน2 วันนะ
อ่ะช่วยกันดันนะช่วยกันดันเดี๋ยวจะได้เพราะว่า
2-3 วันค่ะ ช่วยดันร้านผ้าที่เปิดเพจใหม่นะคะ
ชอบคนที่ทำมาหากินโดยอาชีพสุจริตตอนนี้พี่โอเคสนับสนุนเดี๋ยวจะอุดหนุนด้วย
แม่ชมพู่คะหันมาทางกล้องคุณอุ๊บนะคะนี่
นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะอุดหนุน
ค่ะอ๋อ
<laughs> ค่ะกล้องคุณอุ๊บค่ะ
เดี๋ยวได้ไม่เป็นไรครับกล้องไหนก็เหมือนกันก็เดี๋ยวจะอุดหนุนเดี๋ยวเดินดูผ้าเดี๋ยวพี่จะไปเดินซื้อก่อน
ค่ะ ไปดูผ้านะคะไปดูผ้า
ไปที่จะ
ไปหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึง
อืม
อ้าว
ครับ
นั่งมาพี่นั่งมาเดี๋ยวก่อน เฟรมกว้างเลยกว้างมา คุณแม่เหยียบเข้าไปโอเคครับ
รักกันรักกันเข้ามา
เหมือนเบาตามมาจับข้อมือ
เห็นไหม
หนาวมาก หนาวจนเหงื่อแตกแล้วพี่อุ้มหนาวมาก
แป๊บนึงพี่
อ่า
น้องโต
อือฮึ
แต่ว่าแม่ต้องนั่งมาทางนี้
ทำอะไร
พี่อุ๊บคะวันนี้มาที่บ้านแม่น้องชมพู่อีกครั้งเนี่ยความรู้สึกเปลี่ยนไปจากเดิมไหมคะพี่
ค่ะค่ะค่ะแม่นั่งอย่างนี้เลยค่ะ
มันโล่งเพราะมันอะไรมันถึงบางอย่าง มันออกไปจากภูเขาเหมือนยกออกจากภูเขาเหมือนยกภูเขาออกจากอก <laughs> ยกออกจากภูเขา <laughs> มันรู้สึกสบายใจโล่งแล้วมันมีความสุขอะถึงว่าแบบจริงๆคนเรามีเงินเยอะแยะมากมายแต่ถ้าจิตใจไม่สบายมันก็ไม่มีความสุขสุขมาอยู่ที่ใจเราจริงๆวันนี้จริงๆเลยแล้วก็ที่สำคัญคือวันนี้ต้องการคือมาให้กำลังใจหมอปลาคุณน้ำฟ้าเหมือนที่เคยมาคราวก่อนเซอร์ไพรส์หมอปลาไม่รู้นะป่านนี้คงรู้แล้วอะ <laughs> แฟนคลับฉันก็ไวจังเลย FC ฉันก็ไวรู้แบบเตรียมกับคุณน้ำฟ้าไว้มาเซอร์ไพรส์เพราะว่าหมอปลาเขาก็จริงๆเขาก็ไม่เขาบอกสองคนนะ แกสองคนนะไม่อยากให้มาด้วยกันเพราะอารมณ์แรง
อืม
แบบไปที่ปะทะกันที่ร่างทรงอ่ะวิดกันทั้งคู่เขาก็เลยเป็นห่วงไม่อยากให้พี่กับคุณหมอปลาไปด้วยกันแต่ทีนี้เรามาให้กำลังใจมาเหมือนแบบเป็นพี่เป็นน้องกันทุกสุขด้วยกันแล้วพี่ก็ไปอยู่กินบ้านเขามาหลายวัน
ค่ะ อ่า อ่า อืม อืม
ก็เป็นมิตรภาพที่ดีมากๆแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมาครั้งนี้ก็จะมาหาคุณแม่สาวิตรีคุณพ่อนามัยด้วยก็อย่างเหมือนเดิมมาหาปลาส้มมาหาทุกคนผู้ใหญ่ผู้เฒ่ามาไหว้หมดคุณตาชาญคุณยายสมควรคุณยายอุ่นอะไรฮะแล้วเพื่อนๆหลายๆคนก็ไปมาหมดอะ
อืม อื
ว่ารู้สึกว่า
ม
มาอีกแต่ก็จะมีเสียงต่อต้านมาทำไมคือน้ำลายตัวเองมาทำไมบางทีเราก็บอกเฮ้ยทำไมต้องมาแบ่ง
อืม
คือบางคนเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็ไม่เคยมาสัมผัสพวกเราแล้วเขาไม่เคยมาที่นี่พี่มาเป็น10 ครั้งแล้ว
อืม
พี่ยังมีความรู้สึกที่ดีตรงนี้ก็ถึงบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันต้องปลงอโหสิกรรมกันนะมันก็รู้สึกดีแต่พี่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานะบางคนบอกโอเคปลงได้แต่ทำไม่ได้ต้องใช้ระยะเวลาแต่ต่อจากนี้ไปคิดว่าโอเคอย่างที่คุณพ่อคุณแม่พี่เห็นการพัฒนาการเขานะจากบ้านจากร้านจากอะไรก็รู้สึก เป็นสิ่งที่เรามีความสุขด้วยอย่างน้อยเขาทำมาหากินเลี้ยงชีพตัวเองด้วยอาชีพสุจริตอะมันดีสุดยอดมากพร้อมที่จะสนับสนุนที่จะช่วยดูแลกันเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งนะครับ
ค่ะเมื่อกี้เห็นก่อนมาไปแวะอยู่ตรงลานพญานาคไปทำอะไรอะคะพี่อุ๊บ
ก็ไปซื้อหวย <laughs> วันที่แล้วถูกตั้งแสนกว่าบาทก็ซื้อที่เต่างอยตกเกาะวันที่แล้วมาวันที่16มาไม่ได้แวะเพราะว่ามันมาทำงานกันด้วยมาเช้าบินมาบินเช้ากลับเย็น
ค่ะ
ก็เลยต้องรีบเร่งวันนี้ก็เลยเพราะเป็นคนที่เชื่อตัวเลขวันนี้ก็เลขพระเทพ66หรือไม่ก็51ปีช่อง3อะไรประมาณนี้มันก็จะมีตัวเลขอยู่ในใจเพราะเป็นคนที่จะวิเคราะห์ตัวเลขค่อนข้างเข้า
อืม
อีกหน่อยก็จะเป็นอาจารย์อุ๊บแล้ว
อืม
<laughs>
เห็นว่าเดี๋ยวจะมีการมาจัดกิจกรรมหลังสงกรานต์ตรงนี้จะเชิญใครอะไรยังไงบ้างคะพี่
นะครับ ฮะ ก็ชื่องานก็เป็นถนนคนเดินกกอก
อืม
ก็ที่เล็งๆไว้ก็เนี่ยป้าถอนตะเมาะนะฮะแล้วก็เนี่ยเราเด็กๆเพราะว่าครั้งที่แล้วเด็กๆเขามีความฝันที่อยากจะเดินแบบกันแต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีมันก็ดับความฝันเด็กไปก็อยากจะทำครั้งนี้อย่างน้อยก็เป็นการแก้มือเป็นการให้โอกาสเด็กๆที่หลายๆคนที่อยากจะเดินเพราะว่าที่มาครั้งที่แล้วที่มาถ่ายมิวสิกวันที่16มีนา
อืม
พ่อแม่เด็กหลายคนมาหาโอ้โหเสียดายงานจังเลยอยากลูกฉันอยากเดินคุณอุ๊บจัดได้ไหมก็เลย
อืม
อ่ะจัดเลยคุยกับหลายๆคนแล้วคนจะทำเพราะมันไม่ต้องลงทุนอะไรเลยและสิ่งที่ต่างๆจะตามมาคือเศรษฐกิจ รายได้ชื่อเสียงของกกอกเรามาทำให้เกิดประโยชน์ไม่ได้มาย่ำยีและจะทับทามสองคู่นี้ด้วยก็เดินผ้าโปรโมทผ้าพื้นเมืองตัวเองเลย
อืม อืม
แล้วมันก็มีเขาเรียกค่าตัวค่าเดินนิดๆหน่อยๆอะไรไปเพราะเราไม่ใช้คนฟรี
เห็นว่ามีเสียงเรียกร้องว่าให้น้องสดิ้งไปเดินด้วย
ด้วยสดิ้งจะเดินเดี๋ยวจะ train ให้ค่ะ
อ่า
สดิ้งด้วยเขาบอกมีสดิ้งมีแฟนคลับบอกให้น้องสดิ้งเดินด้วยเขาบอกคุณพ่อสาวิตรีคุณแม่สาคุณแม่คุณพ่อมาเดินด้วยส่วนนักข่าวคุณแนนพี่ติจะเดินก็โอเคค่ะคุณพี่โจด้วยนะอยู่ไหนดิฉันจะจัดให้ชุด
อืม อืม
ขอเป็นผู้ชม
ว่ายน้ำซัมเมอร์นี้เลยนะเหงื่อแตกพลั่กเลย
ขอเป็นผู้ชมใช่ไหมพี่ติ
ก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยว คุยกับอะไรนะเขาเรียกวัฒนธรรมของมุกดาหารจะต้องเข้าพบกับท่านผู้ว่าในอำเภออะไรประมาณนี้เพราะว่า
อืม
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะว่าคนอาจจะมองอีกมุมหนึ่ง มึงทำเพื่อสนองตัณหาตัวเองหรือเปล่า
อืม
ทำสวนกระแสตัวเองหรือเปล่าทำเพราะว่า มีความอะไรอะ คิดในใจมันไม่ดีอะทำเพื่อเย้ยหยันหรือเปล่าไม่ใช่เลย
ค่ะ
นะตรงนี้เราทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์นะฮะหลังสงกรานต์นี้ก็คงจะได้มาได้คุยเตรียมตัวกันเพราะว่าจริงๆมันไม่มีอะไรมากเพราะว่าพร้อมที่จะทำได้เลยเพราะว่าเรามันเป็นมืออาชีพ
อืม อืม
professional อยู่แล้วนะฮะ <laughs> นะครับตรงนี้
อืม แต่เซตนี้ยังไม่มีชุดว่ายน้ำนะพี่เนาะ
ไม่มีพูดเล่นนะครับเพราะว่าจริงๆเราบอกว่าตอนนี้สิ่งที่ผ่านมาก็เป็นอดีตนะเรามาสร้างรอยยิ้มความสุขและสิ่งดีๆคือมันเป็นอะไรอาชีพ
อืม
จะต้องพัฒนาและช่วยกันนะพี่ว่าคนเดียวไม่ได้มันต้องทั้งหมู่บ้านช่วยกัน
อืม
มันจะได้เกิดความสุขและที่สำคัญคือคนเราพอมีความสุขมีรายได้เราก็สบายนะตรงนี้นะครับ
ค่ะแม่คะวันนี้พี่อุ๊บมารู้สึกยังไงบ้าง
สำหรับแม่กับพี่อุ๊บนะ
บัง
รู้สึกเหมือนเดิมนะแม่ว่านะเดี๋ยวแม่ขยับเข้าไปให้ <laughs> สุดเอื้อมเลย นะ แม่กับพี่อุ๊บไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะ
อืม
พี่อุ๊บก็ติดต่อมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ
คุยนะคุยกันทางไลน์
รู้สึกเหมือนเดิมนะ
แอบคุยไลน์กัน
อืม
ค่ะ
ด้วย
ดีใจไหมคะที่วันนี้พี่อุ๊บแวะเวียนมาเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง
ดีใจค่ะ ดีใจนะ พอมีผู้ใหญ่มาเราก็ดีใจแหละค่ะ เราเป็นผู้น้อยนะ
อืม ตอบตกลงรับเดินแบบด้วยไหมคะ
โอ้โหแบบ
เดี๋ยวต้องซ้อม
อยากจะห่อตัวเลย
ไม่ตรงนี้มันไม่ยากคุณแม่เดี๋ยวซ้อมแล้วก็ใส่เทคนิคแล้วก็ต่อไปคุณแม่ก็สามารถเดินแบบได้ทั่วประเทศไทยทั้งคุณพ่อด้วยค่ะก็เป็นรายได้
ตอนนี้ ตอนนี้ที่ว่า นึกอยากจะเดินแบบนี้มีอยู่3%นะในใจไม่กล้า
ลองดูไม่เป็นไรเพราะว่าจริงเราก็ต้องทลายกำแพงเพราะว่าอีตรงนั้นเราพับไปแล้วเรื่องหนังเรื่องซีรีส์อะไรเราไม่ทำก็ถือว่าเราเอาสิ่งที่ดีมาเพราะว่าเราต้องลืมอดีตและ
อืม ค่ะ
ต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งที่ดีนะตรงนี้พี่ให้กำลังใจนะโอเค
ค่ะ
สิ่งที่ดีเราไว้ในใจกัน
เอาฟังเสียงพ่อหน่อย
นะพ่อมา
วันนี้พี่อุ๊บมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจ
อืม ยังเหมือนเดิมเนาะยินดีต้อนรับ
ยังเหมือนเดิมยินดีต้อนรับตลอด
<laughs> ไม่ขึ้นป้าย
แต่วันนั้นที่มาก็คอยอยู่นะ
เหรอ
รออยู่
โอ้คิวไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ตกเครื่องใช่ไหมวันนั้นที่ถ่ายมิวสิกกันน่ะขอโทษด้วยนะขอโทษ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 
รออยู่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เออตายแล้วบอกจะ
เพราะหนูก็ไปส่งของมาหนูเห็นพี่อุ๊บถ่ายงานอยู่ตรงนั้นน่ะ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ
8 นาทีใช่ไหม มี 8 นาที
นะฮะเราก็รีบว่าจะตกเครื่องแล้ว
ลุงขินยังไปรับไหนเราสงกรานต์
เครื่องออกทุ่มหนึ่งคิดว่า2 ทุ่มโอ้รีบนี่แหละแม่กินข้าว 6 โมงครึ่งอ่ะต้องรีบออกจากร้านเกือบตกต้องนั่งรถทัวร์กลับแล้วทีแรก
ไปรับไหนเราสงกรานต์
<laughs> นะครับก็เป็นสิ่งดีๆนะที่มาวันนี้นะครับเดี๋ยวเราดูของที่จะประเดิมเลยมาเอาเลยมา
ค่ะ มาเลย
เดิมเราต้องใส่เดินแบบโชว์
อ่าค่ะ
โอ้
แล้วนะ
ถ่าย
<laughs> ประเดิมอาจจะ
คุณอุ๊บคะถ่ายรูปงานผ้าให้แม่ชมพู่หน่อยโปรโมทแม่น้ำ
ได้
ค่ะ
ชมพู่หน่อยแล้วจะได้มีรายได้เนาะ
ฝากร้านด้วยค่ะฝากเพจใหม่ด้วยด้วยพี่ถิงเดอร์ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ เอาแม่ชมพู่เดี๋ยวนะคะถ่ายรูปเลยเออแนะนำร้าน
ค่ะ
ยาวลาก
อะไรที่พันคอไหนที่พักไหน
ผ้าคลุมไหล่ มันเป็นผ้าคลุมไหล่พี่อุ๊บชอบเป็นแบบสีหรือว่าแบบโทนคราม
นี่คืออะไร
ผืน800ค่ะ
มา
มันจะเป็นโทนครามนะมีหลายลายค่ะพี่อุ๊บ
เลือกมา โอเคมาเลย
ไฟเปิดได้ยังไฟ
บอกว่าสีไหนดี
เดี๋ยวหนูส่งให้
อายเหมือนนางงาม
อุ้ย
ปิดไฟอีกเนี่ยเด้อ
ได้มงนะเหมือนนางงามได้มง
เอา นี่ต้องอย่างนี้
โอ้ฉันหนาวจังเลย
เป็นยังไงอุ่นไหมคะ